เราจะไปจับโจรกัน โจรในตัวตลก เงี้
You ready to fight some crime, Chase?
ต้องการต่อสู้อาชญากรรมหรือยังเชส
Remember, even though there's a crime in progress, we still have to drive responsibly.
จำไว้นะ ถึงแม้ว่า พวก นั้นจะเป็นอาชญากรรมแต่
Of course.
ก็ต้องขับอย่างปลอดภัยนะ
Last one there has to buy all the Chiefs donuts for a month.
ใครขับแย่ที่สุดต้องซื้อโดนัทให้หัวหน้า เอ็งซื้อไปแหละแฟรงค์นะ จริงๆนะ
Hey, Chase, I've updated your communicator again and turned on the navigation system.
ไงเชส ฉันอัปเดตเขามี อุปกรณ์สื่อสารอีกแล้ว
You can use it to find your way around Lego City.
ทำให้คุณ สามารถ
I've marked the location of Cherry Tree Bank on it with a police shield.
เขาเรียกว่า ไงนะ ดูแมป ของเมืองได้นะครับ โอเค ดูแมปได้ละ เยี่ยมยอด
That's perfect. Now just follow the green line and it'll take you straight there.
มาร์ค ทีนี้ก็ตามเส้นเขียวไป มันจะพาคุณไปที่นั่น Navigation Unlock เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนสตาร์ท
Chase?
Yes, honey?
เจส
I've gone the wrong way.
ผมไปผิด ทาง น่ะ
Can we call that bet off, please?
<laughs> เราเลิกแข่งกันได้ไหม แม่งเอ้ยไปผิดทาง ไปกวาดถนนกวาดถนน จะเอาตังค์เราต้องกวาดถนน มาถึงละ แบงค์อยู่ใกล้มาก แบงค์อยู่ใกล้สถานีตำรวจเลย ออกมาแล้วยกมือขึ้น อะไรน่ะตัวตลกเหรอ โอ้เอาจริงวะเนี่ย ตำรวจมันทำงานเป็นไหมเนี่ยโอ้แม่งเอ้ย จับมือโดนช็อตเขาให้ โอ้
After that Joker!
ตามไอ้ตัวตลกนั้นไป โอเคตอนนี้เป็นฉากขับรถไล่ล่า มา ไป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  เอ้ยแม่งตำรวจขวาง ผมยิ่งขับรถในเกมนี้ไม่เก่งอยู่ด้วย ปกติจะขับดีกว่านี้ แม่งเลย ว่าไปก็หาว่าแก้ตัวเอาจริงอะ มา
What hit me?
ชน ชนอีกรอบนึง มาดิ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  เฮ้ย ชน เฮ้ยลงจากรถแล้วตาม ไป
Stop in the name of the law.
You keeping up back there, officer?
หยุดนะในนามของกฎหมาย เอ้ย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  เอ้ย
Stop, or I will
จับไปแล้ว
keep running after you.
You won't get away with this.
This ain't fair.
The crooks run this town now.
Not for much longer.
ตอนจับแม่งเขาบอกพวกเราคุมเมืองนี้ไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ ตรงไหนอีก
Chase, can you give me an update?
เจส อัปเดตสิ
Yep, I just arrested the getaway driver.
Great work!
จับได้แล้วคนหนึ่ง
And good timing, because we just had a report from someone near the Red Cafe.
ดีมาก แล้วก็ จังหวะ ดีพอดีเลยเพราะได้ข่าวของอีกคนหนึ่งแล้ว
They spotted a clown heading onto its rooftop.
มีคนเจอ
Could be one of our bad guys.
ตัวตลกอยู่บนหลังคา
Either that, or I'm about to ruin some kid's birthday party. I'm on my way. Now, where did I put my police shoes?
คือ เจสเล่นมุกว่าถ้า
Ooh, one blow of that should get the traffic to stop flowing.
ไปแล้วผิดตัวเนี่ ยก็เท่ากับว่าเขาจะไปทำให้งานวันเกิดของเด็กคนหนึ่งเนี่ย เสียไปเลยนะครับ เพราะมันมีตัวตลกอยู่ไง ไปไปไป รถตำรวจเราเหลือแค่นี้แล้ว ไปไปไปกวาดถนนกวาดถนน ไปเงี้ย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  กวาดหน่อยนะกวาด กวาดตัง เดี๋ยว มันต้องเลี้ยวด้านหน้านี่ว่ะ เราลงเลยแล้วกันจะได้เก็บตังค์
I should spend more time in the countryside.
ด้านบนสินะ
Everyone, can I get your attention?
ทุกคน ขอ
Is anyone here a bank robbing clown?
ความกรุณานะครับ มีใครที่นี่เป็นตลกปล้นธนาคารบ้าง
Oh, well, I didn't think it would be that easy.
เจ็ด คงไม่ ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
I better check in with Ellie.
ถามเอลลี่ดูดีกว่า
Ellie, there's no sign of a clown up here.
เอลลี่ไม่มี สัญญาณของตัวตลกอยู่บนนี้เลย
Don't worry. I've just updated your communicator's scanning software.
ไม่ต้องห่วง
Use it to have a look around from the restaurant's rooftop and it'll show up anyone nearby who might be a robber.
ฉันอัปเกรดระบบสแกนให้แล้ว
And then?
You arrest them.
โอเคเอาไว้สแกนหาคนร้ายนะครับ แล้วจากนั้นก็จับเขา Criminal Scan มา เดี๋ยวตรงนี้ตังต้องเก็บ
What's shaking?
ของดีไม่เก็บไม่ได้
I like her.
มา สแกนหาผู้ร้าย โอ้เห็นชัดขนาดนี้ อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับ โรงเก็บของ
Oh, let's get to making this gray old place a little more pretty.
โอ้ โตไวๆนะโตไวๆ
<laughs> Oh, that's more like it.
ชอบจริงๆเลย
Beautiful, even if I do say so myself.
สวยงาม
Officer?
มา เองถูกจับแล้ว
Whoa! Almost got me there, mister.
โอ้ย เกือบจับได้แล้วนะคุณ
Nah, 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 nah.
น่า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 
What you doing down there, eh?
ทำอะไรอยู่ด้านล่างนั่นน่ะ
Can't you jump this high?
You're making it very difficult for me to stay professional, you know?
กระโดดสูง ขนาดนี้ไม่ได้หรือไง
<laughs> Boo-hoo!
แม่งล้อเลียนล้อเลียน
Aw, can't you get up here?
ขึ้นเนื้อไม่ได้เหรอ
Come up and get me!
มาจับจะโอ้โหดูมันทำแม่งกระดิกตูดใส่ด้วย มา
Nah, nah, woohoo!
โอ
See ya!
้
Dentist visit today. I bet he gives me a lollipop.
พอเห็นว่าเราขึ้นไม่ได้แล้วมันก็หนีทันที มาดิมาดิ
Hey, Jack! Why do you climb this here beanstalk?
ไอ้ว่าไง แจ็คทำไม ไม่ปีนต้นถั่วนี่หน่อยล่ะ
Oh,
โอ้โทษ ทีมันพังแล้ว
sorry, I busted it.
อะ แม่งไง โดนโจรล้อเลียน ตึงตึงตึงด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 ึง ดึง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 โอเคตรงนี้ เลือกมาได้โอ้ เอามาใส่ตรงนี้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่ผมจำได้นี่เราต้องพังตรงนี้ก่อน อะไรก็ตามที่มันทับสายอยู่ พังให้หมด พังให้หมด เฮ้ยออกไปทับสาย ตำรวจจะทำงาน ไอ้นี่อีกอันนึงอีกอันนึง แล้วมันก็วนกลับมาที่เดิมเนี่ยอะไรวะเนี่ย ทำสายสั้นๆกันอ๋อมันต้องลดได้ทั่วทีนะโอเคโทษโทษโทษผมผิดเอง เงยบิดเกลียวบิดเกลียว มา ต้นไม้เติบโต แล้วเราไปเก็บตังค์ไม่ได้ด้วยคือแบบ มันน่าจะหมดก่อนน่ะจริงๆนะมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เสียของจริงเสียของ เก็บหน่อยแล้วกัน เก็บไม่ทัน เก็บแค่ตรงนี้แหละมา ดึงตึงตึงตึงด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 ึง
Come out with your paws up.
ออกมาได้แล้ว
No, dang it.
แม่งเอ้ย
Stop in the name of the law.
หยุดนะในนามของกฎหมาย
Quit running after me. I'm an innocent clown.
Stop in the name of the law.
แม่งเอ้ย
Get away from me.
ไปไกลๆนะไปไกลๆเอ้ยจับจับ จับนี่แน่
I should
Right.
เอาละ
We can do this the easy way or the hard way.
เราจะทำให้มันง่ายหรือทำให้มันยาก
I'll take the easy way.
ของง่ายๆแล้วกันครับ
I heard one of the other guys say he was going to jump on a cargo ship if the robbery went bad.
ฉันได้ยินว่าอีก คนนึงอ่ะ ไปที่เรือขนสินค้านะ
So,
ว่าปล้น มัน
do I get a night cell now?
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสถานการณ์ปล้น
Sure.
โอ้แน่นอน
Wow, that really was the easy way.
โอ้ โคตรให้ความร่วมมือ แม่งเลย ให้ความร่วมมือจะจัด
Chase, did you find the robber?
เยส
Your timing is uncanny.
เจอโจรหรือยัง
Yep, he's in custody.
ได้เวลาพอดีเลย
It looks like one of the other robbers is at the docks.
รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอยู่ท่าเรือ
You want to arrest that guy too?
นะ จะไปจับคนนั้นด้วยเหรอ
Let me just check my calendar.
Give me a call once you got him.
ขอเช็ค ปฏิทินก่อน นะ เอ้ยเอ้ย โอ้รถแม่งพังแล้วอะ รถไม่ใช่รถแล้วอะจริงๆตอนเนี้ย รถคันนี้มันขับยาก
Hey!
อาจจะเป็นเพราะผมขับห่วย
Wah!
ทำไมกันนะทั้งที่เราเล่นเกมแข่งรถเก่งแท้ๆ
Ouch!
แต่เกมแบบนี้ ทำไมเราขับรถกากขนาดนี้ เฮ้ยมีถนนต้องกวาด มีถนนต้องกวาด ไป เอ้ย ไปมีถนนต้องกวาด งั้น ถึงละ นี่ฮะเรือขนสินค้า เราต้องสแกนหาอาชญากรรม อู้ถังแก๊ส ต่อยแม่งเลย โอ้อันนี้เป็นเหล็ก ไปนะผิดที่ต้องทางนี้นี่หว่า ว่าไงเจ้านก นกสีกูลมันคือนกอะไรนะนกสีกูลนะผมไม่รู้นะ มาได้เวลาสแกนหาอาชญากรรม ผมรู้แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ มันเต้นกวนตีนเราอยู่
Oh, great. How am I gonna get in there?
โอ้ยแล้วฉันจะเข้าไปในยังไงเนี่ย โอ้ว่าไงคุณเจ้าหน้าที่
Whoa, hey, officer, can you do me a solid?
ช่วยหน่อยได้ ไหม
I need to get that gate open.
ผมอยากให้ เปิดประตูให้หน่อยอ่ะ
It would be my pleasure.
Great.
แน่นอน
Follow me.
โอเคตามมา พอพากเยอะอย่างนี้แล้วเจ็บคอเจ็บคอ เอาจริงบางทีผมก็ไม่ต้องพากก็ได้นะ ผมไม่ค่อยสันทัด เรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้วล่ะ
Get onto the boxes and I'll lift them up.
ขึ้นกล่องมาเลย
Go through the door up there, and don't tell the foreman you did this.
โอเค
It's against health and safety regulations.
เออ เปิดประตูได้ละ สวย โอ้
Hey, thanks, friend.
อิฐด้านบนหายหมดแล้ว
And remember, not a word to the foreman.
It took it right out of my hand.
โอ้ย มันเอาไปจากมือฉันเลย
Excuse me. Can you tell me how I get onto that cargo ship?
ขอโทษนะ ครับ ผมจะขึ้นไปเรือสินค้ายังไง
Easy. I just whistle and Larry and the crane will give you a lift.
ผม แค่ ผิวปากนะแล้วลา
Great.
ลี่ก็จะ
Which I will gladly do once my lunch break is over.
แต่ว่า
Okay.
อาหารเช้าของผมหายไปนะครับ
Which will be never, because a lousy seagull stole my sandwich.
โดนนกขโมยอาหาร ไป
I'll go and find it for you.
แม่งเลย แซนด์วิช
You'll know it's my sandwich as it's approximately the size of a sandwich.
เราตามหาแซนด์วิชให้เขานะครับ
If it has cucumber in it, then it is not my sandwich.
ถ้ามันมีแตงกวาแล้วก็นั่นไม่ใช่แซนด์วิชของผมนะ ไปไอ้นก
Give me that sandwich, you flying rat!
If it has sausage and jelly in it, then it is my sandwich.
ถ้ามีแยมอยู่แล้วก็นั่นคือแซนด์วิชของผม ยังจะกินอีกเหรอเนี่ยแซนด์วิชแม่งตกพื้นแล้วเนี่ย
It looks a bit gross.
โอ้ดู แยงๆนะเนี่ย
My sandwich.
โอ้แซนด์วิชของฉันโอ้โห โอ้พระเจ้า
Hey! Larry! Give this guy a lift onto the ship!
เฮ้ยลาลี่พาไอ้หมอนี่ ขึ้นเรือที
Sure thing, boss!
แน่นอนบอส โอ้โหแล้วเท้าถีบกันโยก แม่งเลย มา ผมขอกินน้ำก่อนนะ เจ็บคอ โอเค ไปได้ละ มา
Gah! The police!
เฮ้ยตำรวจนี่นะ
Not just any police. I'm on a roll today.
มา เราจับโจรอีกรอบ โอ้ว่ายโอ้โหแม่งว่ายเร็วมาก แม่งว่ายเร็วมากเราต้องโดดว่าย
Out of my way!
ไปบนทางฉันนะโอ้โหแม่งว่ายอย่างเร็วเลย
Stop in the name of the law!
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดดีหยุดหยุดไอ้หนู เฮ้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี จับอย่างรวดเร็วถ้าจับไม่อย่างเท่แม่งสไลด์แล้วก็โยนกุญแจมือล็อกเลย
Yeah!
ปิดคดี